สิ่งที่เราคุยกันคือการมองโลกแง่ดีเนี่ยถ้าเอา common sense นะครับเราเริ่มเห็นว่าวิธีมองโลกแง่ดีคือ เราคิดโดยใช้ที่ฐานที่ตั้งว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะเป็นเรื่องไม่ดี แต่เรามองหาด้านดีได้ใช่ไหมครับที่สำคัญคือเรามองโดยมองว่าเรามีทางเลือกเสมอ แล้วเราเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบตัวเอง ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือมันทำให้เราเกิดการเรียนรู้ชีวิต แต่มันยังไม่ได้บอกว่ามันคิดยังไงใช่ไหมครับ เซลิกแมนเนี่ยเขาถ้าท่านจำได้นะครับเขาศึกษาเรื่องของ learned helplessness ไม่ทราบคุณไหม คือเขาเป็นคนที่เริ่มต้นศึกษาจาก abnormal psychology เหมือนกัน ศึกษาเรื่องว่าทำไม คนเราถึงท้อแท้และเป็นโมเดลของเรื่องซึมเศร้านะ learned helplessness คุ้นไหมครับบางคนไม่คุ้นนะท่าทาง learned helplessness ภาษาอังกฤษวรรณคำ ต้องย้ำนะวันนี้ผม process ของผมไม่เหมือนกับที่ผมเคยทำเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนที่อยู่ที่นี่มันเป็นคนที่มีโอกาสไปใช้เยอะผมก็เลยใส่เนื้อลงไปมากกว่า process ปกติ คือเซลิกแมนนี่เขาเริ่มต้นศึกษาจากสัตว์ทดลอง เอาง่ายๆเลยล่าเขาสัตว์ทดลองหลายชิ้นหลายชนิดแต่ตัวหนึ่งชนิดหนึ่งที่เขาทำก็คือเขามีสุนัขอยู่2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งคืออยู่ในกรงที่กรงแบบที่หนึ่งคือช็อตไฟฟ้า ถ้าหมามัน ไปเขี่ยถูกคาน ที่ถูกต้องไฟฟ้าจะหยุดช็อต นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งให้อยู่ในกลุ่มกรงที่ช็อตไฟฟ้าไม่ว่าหมาจะทำยังไงไฟก็ไม่หยุดช็อต แล้วเอาสองกลุ่มนี้มาเข้ากรงชนิดอีกชนิดหนึ่งคือ มีไฟช็อตถ้าหมากระโดดข้ามไปก็จะหยุดอีกข้างหนึ่งไม่ช็อต เขาก็เพราะว่าหมากลุ่มที่หนึ่งเนี่ย สุนัขกลุ่มที่หนึ่งที่ไปอยู่ในกรงที่ถ้าไปเขี่ยถูกคานแล้วจะหยุดช็อตได้เนี่ย เมื่อไปอยู่ในกรงใหม่เมื่อมีไฟช็อตแล้วมันจะหา ทางออกและกระโดดข้ามจนกระทั่งเจอพื้นที่ที่ไม่เจอไฟช็อต แต่หมาที่เคยอยู่ในกรงที่ถูกช็อตไฟไปเรื่อยๆไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เมื่อไปอยู่ในกรงใหม่ แม้ว่าจะมีช่องทางกระโดดหนีได้ มันก็ไม่กระโดดหนี เราและเขาเรียกสภาวะนี้ว่าเป็น learned helplessness คือ สภาวะที่รู้สึกว่าตัวเองช่วยตัวเองไม่ได้ที่เกิดจากการเรียนรู้นะครับโมเดลนี้เชื่อว่าเป็นโมเดลกันกับคนจำนวนหนึ่งซึ่ง ไม่สู้ คือมีอะไรบางอย่างที่สอนเขาว่าไม่ว่าเขาจะพยายามทำอะไรก็ตาม เขาจะไม่มีทางประสบผลสำเร็จหรือเขาจะไม่มีทางที่จะแก้มันได้นะครับ ตอนหลังเซลิกแมนก็ค่อยๆเปลี่ยนมาทาง positive psychology เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มาสู่เรื่องที่เป็นหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ Learned Optimism ซึ่งหนังสือเล่มนี้เขียนไว้ได้อย่างน่าอ่านนะครับ Learn ตัวเดียวกันแต่เป็น Optimism ใน Learn Optimism นี้เนี่ยผมได้แปลง Key Concept ของมันออกมาเป็น บทนี้นะครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมเลือกนี้เพราะว่ามันมีประเด็นที่เอาไปใช้ได้ในเชิงประยุกต์ใช้ชัดเจน เพราะเมื่อสักครู่ตอนเบรกมีคนที่รู้จักกันมาถาม